สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาถึงโจทย์ข้อแรกของเรื่องของ Distributed Load เนาะโจทย์ข้อนี้เนี่ย มันจะมีการ integrate นะ อาจารย์จะอธิบายโจทย์มากกว่านะครับ อาจจะไม่ได้มานั่งพาทำทีละอันทีละอันนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าสิ่งที่เราต้องการนะในเรื่องของ Distributed Load หรือแรงแผ่กระจายเนี่ยเราต้องการอยู่ 2 อย่างนะครับหนึ่งก็คือตำแหน่งที่แรงมันกระทำ ขนาดของแรงกระทำ ขนาดของแรงเราหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟตัวนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีการ integrate นะครับ จับตัวนี้นะครับ มา integrate ตั้งแต่ 0 จนถึง L ก็คือจาก 0 จนถึง 2 เมตรนะครับ ถ้าสำหรับตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เขาต้องการก็คือตำแหน่ง x ที่ตำแหน่งที่ FR มันลงว่ามันอยู่ตรงไหนมันลงตรงไหนนะครับ โจทย์ถ้าโจทย์เฉพาะ Distributed Load นะมันจะต้องการแค่นี้ แต่พอเราใน step ต่อไปพอเราได้ตำแหน่งที่มันลงแล้วได้ขนาดของแรงที่มันลงแล้ว เราจะต้องเอาไปหา reaction ต่อไปหาอะไรต่อนะครับ อันนั้นก็ ในเรื่องถัดๆไปนะครับ ในบทถัดไปนะ โอเค อย่างข้อนี้เนี่ยเขาให้บอกว่า W นะครับ ฟังก์ชันของกราฟตัวนี้ มีค่าคือ 60x กำลังสองนะครับ 60x กำลังสองเป็นกราฟพาราโบลาหงายขึ้นแบบนี้นะครับ หงายขึ้น จริงๆเรามีสูตรนะที่ผ่านมา เรามีสูตร นะ เรามีสูตรของมันอยู่แล้ว คือสุดท้ายเนี่ยพื้นที่เนี่ยจะเท่ากับเศษ1ส่วน3 bh แต่อันนี้เป็นวิธีการพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันมาอย่างไง แล้วก็ระยะห่างก็คือ3ส่วน4 b นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่คือสูตรที่เอาไว้ใช้ได้เลยจากในรูปนี้นะครับ ถ้า ตัว4 240 มันก็คือ h นะ ก็คือเหมือนเป็นความสูงของมัน ส่วน 2 ก็คือ b นะครับส่วน2ก็คือ b ถ้าเกิดคำตอบของตัวนี้ใช้สมการชุดนี้นะครับ area มันเศษ1ส่วน3 bh นะครับ area ของมันเท่ากับเศษ1ส่วน3นะครับ คูณ b ก็คือ 2 คูณ h ก็คือ 240 นะครับ 3 1 3 8 8 2 16 a จะเท่ากับ 160 นิวตัน a คือพื้นที่เนาะ ซึ่งมันก็คือ force นั่นแหละ มันคือแรง FR นะครับ FR จะเท่ากับ 160 นิวตัน นี่เอาสูตรมาใช้จบเลยนะครับ เอาสูตรมาใช้จบเลย ไม่ต้องมาอะไรนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นทีนี้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้ถ้าเราเอา ถ้าเราเอาตำแหน่ง 0 เอาจุดแรกจุด0นะครับจุด0นะครับคือระยะเท่ากับ 0 ไปแทน W มันก็จะมีค่าเท่ากับ 0 แต่ถ้าเกิดเราเอา 2 เข้าไปแทน2 เข้าไปแทนนะครับ2 เข้าไปแทน 4 6 24 มันก็คือตัวนี้นะครับ แต่เขาเขียนมาให้จริงๆเขาไม่ต้องบอกตัว 240 เรามาก็ได้นะครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องบอกตัว 240 เรามาเลยนะครับ เรา ก็ต้องรู้เองนะครับคือการแทนที่อันนี้คือ 0 แล้วก็ตรงกลางก็คือ 1 ตรงสุดท้ายก็คือ 2 เมตรนะครับระยะที่มัน เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับค่อยๆไปเนาะ เรารู้เนาะคำตอบของเราเนี่ยเท่ากับ 160 นิวตันนะครับ อันนี้คือได้จากการแทนสูตรนะ เพราะฉะนั้น ในการทำข้อนี้ถ้าทำแบบพิสูจน์นะครับทำแบบพิสูจน์เราก็จำเป็นที่จะต้องจับเอาฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ไป integrate ก่อนนะเอาฟังก์ชันตัวนี้ไป integrate นะ เอาฟังก์ชันตัวนี้เมื่อกี้นะที่อาจารย์เอาให้ดูนะครับนี่ ปึ๊บจับมา integrate นะครับ integrate ตั้งแต่ 0 จนถึง 2 ก็คือทั้งหมดทั้งช่วงความยาวนะครับ integrate ออกมาก็จะได้ 60 คูณด้วย x กำลัง 3 นะครับ60 60 คูณด้วย x กำลัง 3 ส่วน 3 ตั้งแต่ 0 จนถึง 2 นะครับ แคลคูลัสต้องมาละแคลคูลัสต้องมา พอแทนค่าเข้าไปนะครับ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาได้ 160 นิวตัน อย่างที่เราแทนสูตรนะครับ เศษ1ส่วน3คูณ b คูณ h นะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้นะ โอเคนะ เราได้ FR นะครับ เราได้ FR แล้ว ทีนี้เราอยากได้ตำแหน่งของ จุดที่แรงมันลง เราได้ FR เท่ากับ 160 ตรงนี้ แต่เรายังไม่มี x ตัวนี้นะครับ เรายังไม่มี x ตัวนี้ เราจะหา x ตัวนี้ยังไง ก็จากสูตรนี้ครับ จากสูตรนี้ นี่ ที่มาของสูตรอาจารย์อธิบายคลิปเมื่อกี้นะครับ คลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ เราก็ใช้สูตรนี้ในการแทนค่าเข้าไปนะครับ โดยมันก็จะมีตัวนี้ก็คือ โมเมนต์เล็กๆนะครับ เอาโมเมนต์เล็กๆมา integrate มันก็เพิ่มตัว x ขึ้นมา พอ x ขึ้นมามันก็จะเปลี่ยนเป็น x กำลัง4นะครับ x กำลัง4ส่วน4นะส่วนข้างล่าง integrate พื้นที่ทั้งหมดเราหามาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คือ นี่นะครับนี่ มันก็คือ FR นะครับ พอเราได้2ตัวนี้หารกันออกมามันจะได้เป็นระยะ x bar x bar ก็คือระยะจาก0จนถึงตำแหน่งที่ แรงมันลงนะครับ ถ้าแทนในสูตรก็จะได้เหมือนกันนะครับแทนในสูตร3ส่วน 4b นะครับตำแหน่งตรงนี้3ส่วน 4b x bar เท่ากับ3ส่วน 4b b เท่ากับ2 3ส่วน4คูณ2 2 1 2 2 2 4หารออกมาได้ 1.5 เมตร จบนะครับถ้าแทนสูตรมันก็ง่ายเนาะ แต่อันนี้คือที่มาของการหาสูตรนะครับ อาจารย์ก็จะจบคลิปตัวนี้เอาไว้นะครับเป็นการอธิบายที่ไปที่มาของมันว่าอ๋อมัน integrate อย่างงู้นอย่างนี้แล้วมันมาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับแต่โดยหลักๆเนี่ยส่วนมากเราก็จะใช้สูตรสำเร็จเหล่านี้แหละในการคำนวณนะครับ โอเค อาจารย์ขอจบข้อนี้เอาไว้ที่นี่นะครับขอจบข้อนี้เอาไว้ที่นี่ใครยังไม่เข้าใจก็ดูซ้ำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปนะครับ